มีคน หลายกลุ่มหลายคณะ ที่มากราบหลวงปู่ พอได้สนทนาธรรมกัน บางคนบางกลุ่มก็จะขอว่า ธรรมอันใด ที่หลวงปู่รู้แล้ว เข้าถึงแล้ว ขอให้พวกผม ได้รู้ธรรมเหล่านั้นด้วยเถิด จะไปรู้ได้ยังไง ถ้าพูดกันตรงๆ กูก็ยังไม่รู้กูก็ยังไม่เข้าถึง ธรรมะที่พระองค์ทรงแสดง กูเพียงรู้ เพียงแค่กับที่เปลือกนอกเท่านั้น ยังไม่รู้ถึงแก่นแท้เลย พวกมึงมากราบกู อยากจะรู้ธรรมการที่เราอยากจะรู้ธรรมเห็นธรรมนั้น มึงต้องไปประพฤติ ต้องไปปฏิบัติกันเอาเอง เพราะว่าธรรมทั้งหลายทั้งปวง ที่เราพระอรหันต์ทั้งหลาย ได้รู้แล้วนั้น ไม่สามารถยกให้กันได้ นอกจากว่า เราไปสนทนาธรรมกับท่าน และเราพระอรหันต์หรือเราพระอริยเจ้าทั้งหลาย ได้ให้ปัญญา ได้ให้ความรู้ แล้วเราก็น้อม เอาสิ่งนั้นแหละ เข้ามาศึกษา ก็ขอให้พวกมึงทุกคนนั้น จงเข้าใจ ในอริยสัจสี่ อริยสัจ แปลว่าสัจธรรมอันเป็นของที่ประเสริฐ หรือเป็นของจริง ที่เรียกว่า ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค ขอให้พวกเรานั้น จงเข้าใจว่า อะไร ทำให้เกิดทุกข์ อะไร เป็นหนทาง ให้ดับทุกข์ ถ้าเราเข้าใจ สภาวะของทุกข์ แล้วเราก็หา หนทางที่จะไปดับทุกข์ อันนี้เราต้องทำเอง ไม่ต้องไปขอใคร ให้พวกมึงไปขอกันให้ตาย ถ้าพวกมึงไม่ประพฤติไม่ปฏิบัติ พวกมึงทั้งหลาย ก็ย่อมไม่ เห็นไม่เข้าสู่ มรรคผล ตามที่องค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงไว้ดีแล้ว แม้แต่พระองค์ คือพระพุทธเจ้า พระองค์ยังตรัสว่า พระองค์ไม่สามารถ ที่จะหยิบยื่นธรรมอันวิเศษ ไปยกให้ใครได้ นอกจากบุคคลนั้น ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า ทรงแสดงไว้ดีแล้ว เมื่อฟังแล้วเข้าใจ เมื่อเข้าใจก็น้อมเอามาปฏิบัติ เมื่อเขาเอาเข้ามาประพฤติปฏิบัติ ความรู้แจ้งแทงตลอดในหลักธรรม ก็จะเกิดขึ้นกับพวกเรา เพราะฉะนั้นแล้ว ก็ขอให้พวกมึงทั้งหลาย จงประพฤติปฏิบัติธรรม ไปศึกษาธรรมะ ของพระพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงย่นย่อมาให้พวกเราได้ปฏิบัติ ก็คือศีล สมาธิและปัญญา สิ่งเหล่านี้แหละจะนำพาให้พวกมึงได้เห็นสัจธรรม ที่พระพุทธเจ้าของเราได้ทรงแสดงไว้ดีแล้ว